สวัสดีค่ะ เอฟ ซี น้องไอซ์สารวัตรนะคะ วันนี้มาพบเจอทักทายกันอีกแล้วนะคะ โดยนะคะจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับ ประเด็นเรื่องราวนะคะ ข่าวที่กำลังโด่งดังอยู่ในขณะนี้ของบ้านกกอกนะคะ ข่าวของลุงพลกับป้าแตนนะคะ ซึ่งก็มีข่าวออกมาว่านะคะ ผู้ใหญ่ทางช่องอมรินทร์นะคะ มีการขอร้องไม่ให้น้องไอซ์นะคะ เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับทางบ้านกกอกอีกนะคะ เพราะว่าช่วงนี้กำลังมีหลากหลายประเด็นเกี่ยวพันกันเข้ามานะคะ แต่นะคะแอดก็คิดว่านะคะ น้องไอซ์นะคะ ก็คงจะส่งกำลังแรงใจไปบ้านกกอกอยู่แล้วนะคะ หรือเราจะพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือนะคะ ยังส่งความรักความปรารถนาดีไปถึงลุงพลป้าแตนอยู่นะคะ โดยการ อยู่ห่างๆแบบห่วงๆนะคะ พร้อมกับส่งกำลังแรงใจไปหาลุงพลกับป้าแตนนะคะ ซึ่งน้องไอซ์ก็มีความผูกพันมาก่อนนะคะ